ใช้ Windows สิบเอ็ด แล้วก็เช็ควันที่และเวลาสักนิดนึงว่าตรงหรือไม่นะครับ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พลัสภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับ เวลาที่เราอัปเกรดหรือติดตั้ง Windows สิบเอ็ด ใหม่ๆ หรือ Windows ใดใหม่ๆ นะครับ อย่างหนึ่งเลยที่เราต้องเช็คก็คือเรื่องของวันที่และเวลาก็คือ date and time นะครับอ่ะคำสั่งง่ายๆครับที่ถ้าใครลง เอ็น วี ดี เอ Portable ไว้แล้ว หรือ JAWS for Windows ไว้แล้วนะครับ ก็เช็คโดยการกด เอ็น วี ดี เอ key หรือ JAWS key นะครับ ผมกด insert แล้วก็ เอฟ สิบสอง ครับผม
If สิบสอง o'clock and ห้าสิบห้า minutes
อันนี้ของผมเวลาผมตรงนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่จะตรงถ้ามีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับผม อ่า โอเค เช็ควันที่กันดีกว่า insert เอฟ สิบสอง สองครั้ง ปุ๊บ
If Wednesday สิบ November สองพันยี่สิบเอ็ด
อ่า วันที่ผมทำสื่อการเรียนการสอนก็คือ สิบ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ของผมตรงแล้ว ดังนั้นอย่างหนึ่งเลย ถ้ามีคุณมีการอัปเกรดหรือติดตั้ง Windows สิบเอ็ด ใหม่ๆ อย่างน้อยเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไม่ว่าช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับ แล้วคุณก็จะได้วันที่และเวลาตรง กรณีที่ยังไม่ตรงอีกก็อาจจะลองต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เข้าไปในส่วนของกด Start Menu ครับ
Start Windows Search Windows Search Box Edit Blank
อ่า แล้วพิมพ์คำว่า date ครับ อ่า วันที่ D A T E D Delta A Alpha T Tango E Echo นะครับ ผมพิมพ์ D
Default F C Date and Time Settings System Settings
A นี่เจอเลยพิมพ์ D A เจอเลย แต่คุณถ้ายังไม่เจออีกก็พิมพ์ T Tango
Date and Time Set
แล้วก็ E Echo
E Date and Time Settings System Setting
อ่าเนี่ยเขาก็จะ บอกว่า date and time setting ถ้าใครไม่อ่านก็อย่าลืมเลื่อนลูกศรขึ้นเลื่อนลูกศรลงดูหรือลงแล้วขึ้นขึ้นแล้วลงหรือ insert tab เจอ date and time setting แล้ว enter เข้าไปครับ
Settings Settings Windows Set Time Zone Automatically Toggle Button Press
เนี่ยแหละครับ set time zone automatically อ่าเขา press ไว้อยู่ก็คือเลือกไว้อยู่นะครับ กรณีเนี้ยค่อนข้างดีถ้าคุณมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วถ้าเวลายังไม่ตรงอีกให้แท็บมาหนึ่งครั้ง
Additional Settings Grouping Signal Button
อ่าจะมีปุ่ม Sync Now ตรงนี้แหละครับ ถ้าเวลายังไม่ตรงและเครื่องของคุณมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วให้ Space Bar ที่ปุ่ม Sync Now ตัว Additional Setting เนี่ย Sync Now เลยครับ Space Bar
Space Clock Sync Show
อ่านะครับเขาก็บอกว่านาฬิกาตอนนี้กำลัง synchronize กันอยู่ก็คือกำลังปรับเวลาให้ตรงกับ Time Zone ตรงๆ ของเราเป็น Bangkok Hanoi Jakarta คือเขาแหมรู้เลยว่าเราอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คเวลาอีกทีว่าตรงไหม
If สิบสอง o'clock and ห้าสิบเจ็ด
นี่ยังตรงอยู่ครับผม
minutes
สิบสองนาฬิกาตรงนะครับ วันที่อ่า
If Wednesday สิบ November สองพันยี่สิบเอ็ด
ยังตรงครับ แต่กรณีที่ไม่ตรงเราเอ่อทำยังไงได้มั่งก็เดี๋ยวมาทำไปพร้อมกันเลย เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะไป not press ใน Windows สิบเอ็ด นะครับอ่ะผม Shift Tab กลับมา
Set time zone automatically toggle button press
อ่า Set time zone automatically เนี่ย เกิดเราไม่มีอินเทอร์เน็ตและ time zone ไม่ตรงเนี่ย ผมก็เข้ามาที่ Date and Time เนี่ยนะครับ อยู่ที่ Set time zone automatically press อยู่ space bar ให้เป็น
Space not press.
not press ก็คือไม่ได้เลือกอยู่นะครับ คราวนี้มาลองไปพร้อมกัน เพราะว่านี่คือครั้งแรกของผมจริงๆ อ่ะ แท็บมาครับ
Additional settings grouping show additional calendars in the taskbar combo box don't show additional calendars related links grouping language and region grouping language Add set time zone auto time zone combo box วงเล็บเปิด
อ่า แท็บมาครับ อ้าว ไม่มีในนี้ด้วยอ่ะ
U T V ศูนย์เจ็ด
อ่า ให้เรา Shift Tab กลับมาเนี่ย ผมเองก็ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกจริงๆเลย เมื่อคุณอ่า
Set time zone automatically toggle button not
อยู่ ที่ set time zone automatically เนี่ย เขาเป็น not press แล้ว space เป็น
Space not press.
not press แล้วให้ Shift Tab กลับมาหนึ่งครั้ง
Time zone combo box วงเล็บเปิด U T V ศูนย์เจ็ด colon ศูนย์ศูนย์วงเล็บปิด Bangkok ฮานอยจาการ์ตา colon
เช็คเช็ค time zone ตรงนี้ตรง combo box ตรงนี้ครับ ว่าเป็นบวกอ่า plus seven o'clock หรือบวก เจ็ดศูนย์ศูนย์ Bangkok Hanoi Jakarta หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เป็นตัวนี้ อันนี้นะครับ ถ้าใครไม่ใช่เป็นบวก เจ็ดศูนย์ศูนย์ seven o'clock Bangkok Hanoi Jakarta ให้เลื่อนลูกศรขึ้นลงอ้าวตรงนี้ทำไมไม่ขึ้นลงให้ผมล่ะ
Expanded วงเล็บเปิด U T V
อ่า ตรงเนี้ยถ้าเลื่อนขึ้นลงไม่เป็นผล อย่าลืม alternate ลูกศรลงเปิด combo box ตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็
วงเล็บเปิด U T V ศูนย์หก colon สามสิบวงเล็บปิดแยงกอนวงเล็บเปิดแรงกูวงเล็บวงเล็บเปิด
อ่าเลื่อนเอา เนี่ยครับ
U T V ศูนย์เจ็ด colon ศูนย์ศูนย์วงเล็บปิด Bangkok ฮานอยจาการ์ตา not selected เก้าสิบเก้า of หนึ่งร้อยสามสิบเก้า
อ่าเนี่ยครับ ให้เลื่อนลูกศรจนเจอบวก เจ็ดศูนย์ศูนย์นะ plus seven o'clock Bangkok Hanoi Jakarta นะครับ เพื่อ time zone ให้ตรงกับที่เราใช้งานที่ประเทศไทยจริงๆ แล้ว enter ไปครับปึ๊บอ่าเสร็จแล้วลองแท็บ
Set time zone automatically toggle button not press.
อ่า อันนี้คือเซตแบบที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะกรณีที่ time zone วันที่เวลาไม่ตรงอ่ะ Shift Tab กลับมา อีก
Time zone combo box วงเล็บเปิด U T V ศูนย์เจ็ด colon ศูนย์ศูนย์วงเล็บปิด
อ่ะตอนนี้ time zone เราตรงแล้ว ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ Bangkok Hanoi Jakarta ผมเมื่อกี้ผมให้ฟังไม่จบแต่ตรงแล้วเป็น Bangkok Hanoi Jakarta ปลดฟังอีกครั้งหนึ่ง
Time zone combo box วงเล็บเปิด U T V ศูนย์เจ็ด colon ศูนย์ศูนย์วงเล็บปิด Bangkok ฮานอยจาการ์ตาโฟกัสโค
อ่าตกลงตรงแล้วเนาะตกลงตรงแล้ว แต่ถ้าใครยังไม่ตรงอีกลองเช็คเวลา insert เอฟ สิบสอง
If สิบสาม o'clock and สาม minutes
อ่าตอนนี้บ่ายโมงแล้ว
If Wednesday สิบ November สองพันยี่สิบเอ็ด
อ้าว ของผมตกลงผมตรง แต่ผมสมมุติว่าผมยังไม่ตรงอีก เอ๊ะทำยังไงถึงจะไปจัดการวันที่และเวลาแบบเลือกเองได้ ก็ Shift Tab กลับไปอีก
Set time automatically toggle button press.
เนี่ย set time อันนี้ set time ไม่ใช่ time zone นะ set time automatically นะครับ เราก็ space bar เป็น
Space unavailable not press.
not press อีก แล้วคราวนี้แท็บมาครับ
Time zone combo box วงเล็บเปิด U T V ศูนย์เจ็ด colon ศูนย์ศูนย์วงเล็บปิด Bangkok
อ่า อันนี้เราถูกแล้ว
ฮะ
time zone เราเป็น Bangkok Hanoi Jakarta และบวก เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ แต่ว่า เอ๊ะทำไมชั่วโมงกับเวลาวันที่ยังไม่ตรงอีก ก็แท็บไป
Set time zone automatically toggle button not press.
อ่าเรา not press แล้วนะทั้ง time ทั้ง time zone แท็บไปครับ
Set the date and time manually grouping change button.
นี่ครับ set อ่าเนี่ยตัวนี้บทฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ครับ
Change button focus
อ่า
Set time zone automatically Set the date and time manually grouping Change button
อ่าตัวนี้นะครับก็คือให้ manually นะครับอ่าตัวเมนูนี้
Set set the date and time manually grouping Change button
set the date and time manually manually คือตั้งด้วยตนเองอ่า space bar เข้าไปตรงนี้
Space additional settings grouping Change date and time dialog Change date and time date date picker grouping Month combo box November collapse Month combo box November collapse
อ่าเรา จะอยู่ที่ เดือนอ่าแต่ละคนต้องดูด้วยนะว่าอยู่ที่ day month วันเดือนปีของผมอยู่ที่เดือนก็ใช้ลูกศรขึ้น
October
ลูกศรลง
November
หาเดือนที่ที่ถูกต้องของตัวเอง January มกรา February กุมภาไปจนถึงเนี่ย November พฤศจิกาและ December ธันวาคุณให้ถูกเดือนถ้าถ้าใครใช้เมนูภาษาไทยก็จะเป็นมกรากุมภามีนาเมษาอืมพอละพฤษภาพอดีกว่าครับอ่ะแท็บต่อครับเราเลือกเดือนได้แล้วแท็บไป
Day combo box สี่ collapse
day นะครับอ่าสิบ collapse อ่าตรงนี้เราก็เลื่อนลูกศรขึ้น
เก้า
อ่าเป็นการลดนะครับลูกศรขึ้นลด
แปด
ก็วันที่คุณเลือกวันอะไร day ก็คือวันนะครับ
เก้า สิบ
อ่า
สิบเอ็ด
ลูกศรลงก็เพิ่มเนี่ยครับ
สิบสอง สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบ
อ่าของผมเป็นวันที่สิบเหมือนเดิมแล้วกันอ่าก็ลูกศรขึ้นลงจนได้วันที่ที่ถูกต้องเสร็จแล้วก็แท็บต่อไปที่
Year combo box สองพันยี่สิบเอ็ด collapse
ปีนะครับ year combo box เนี่ยครับเราก็เลื่อนลูกศรขึ้น
สองพันยี่สิบ
อ่าเนี่ยลดจำนวนปีเหลือสองพันยี่สิบลูกศรขึ้น
สองพันสิบเก้า
เราก็เลื่อนลูกศรจนเจอปีที่ถูกต้อง
สองพันสองพันยี่สิบเอ็ด
อ่าตอนนี้ผมก็ลูกศรลงจนเจอปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็อ่าวันเดือนปีถูกแล้วไปที่เวลาครับแท็บต่อครับ
Time picker grouping Hour combo box หนึ่ง collapse
อ่าอันนี้ time picker เป็นชั่วโมงก่อนอ่า hour ชั่วโมงก็ตอนนี้บ่ายโมงถูกต้องแต่ถ้าเป็นบ่ายสองก็ลูกศรลง
สอง
ลูกถ้าลูกศรขึ้นอ่าตอนนี้ขอเป็น
หนึ่ง
บ่ายโมงลูกศรขึ้น
สี่สอง
อ่าตอนเที่ยงนะครับคุณก็เลื่อนเวลาให้ตรงนะครับผมกดลูกศรลงจนเจอ
หนึ่ง
อ่าบ่ายโมงก็คือหนึ่งนาฬิกานะครับอ่าลูกศรลงไปสอง สาม สี่ลูกศรขึ้นสิบสอง สิบเอ็ด สิบเก้า แปดอ่าก็ให้ตรงกับเวลาชั่วโมงจริงๆเสร็จแล้วแท็บไปที่
Minute combo box ศูนย์สี่ collapse
minute ก็คือเวลานาทีนาทีลูกศรขึ้น
ศูนย์สาม
อ่าก็คือสามนาทีลูกศรลง
ศูนย์สี่
อ่าตอนนี้กี่โมงล่ะบ่ายโมงกี่นาทีก็ให้คุณมีนาฬิกาให้เช็คให้ตรงนะครับอ่ะก็ลูกศรลงเพิ่มเวลาห้าไปถึงหกสิบอ่าห้าไปถึงห้าสิบเก้าแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองก็ไล่นะครับลูกศรขึ้นก็ลดลดลดห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหกอ่ะตรงนี้คือนาทีแท็บมาครับ
Period combo box พี เอ็ม collapse
period ก็คืออ่าในส่วนของเอ่ออ่าช่วงว่าจะเป็น เอ เอ็ม หรือ พี เอ็ม อ่าเลื่อนลูกศรขึ้น
แอม
เอ เอ็ม คือ เอ เอ็ม หมายถึงช่วงเช้านะครับน่าจะเป็นเที่ยงคืนตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเที่ยงวันอ่าลูกศรลง
พี เอ็ม
พี เอ็ม ก็คือเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนนะครับผมอ่าโอเคตอนนี้มันเป็นตอนบ่ายโมงก็ต้องเป็น พี เอ็ม นะครับผมอ่าโอเคลูกศรลงมา
Change button
อ่าขออภัยแท็บมาแท็บมาแท็บมาจะเจอปุ่ม Change Button ถ้าคุณเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วคุณอยู่ที่ปุ่ม Change
Cancel button
อ่าอ่าแท็บ <laughs> ผมแท็บไปเลยแท็บไปเลย Shift Tab กลับมา
Change button
อยู่ที่ Change Button แล้ว Space Bar หรือ Enter ไปครับเปลี่ยนเลยครับ
Space settings settings window additional settings grouping show additional calendar in the taskbar combo box
อ่า อ่าตอนนี้เวลาตรงไหม อ้าวทำไมไม่อ่านให้ผมล่ะ
Folder view of Studio
อ่า insert อ้าว ตอนนี้ N V D A นั่นไปผมขอ restart N V D A หน่อยนะครับ บางครั้ง N V D A ก็จะเกิดปัญหาอย่างที่เราคาดไม่ถึง กดคำ สั่ง insert เอฟ
P P A R P
สิบสอง ไม่ได้อ่ะ
If สิบสาม o'clock and สี่ minutes
ตอนนี้เวลาตรง ละ
If Wednesday สิบ November สองพันยี่สิบเอ็ด
พฤอ่าพฤหัสสิบนะใช่ไหมพฤหัสสิบ
If Wednesday สิบ November สองพันยี่สิบเอ็ด
พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ถูกต้องแล้ว แต่ผมก็แนะนำว่าถ้าใครต่ออินเทอร์เน็ตได้เนี่ย อ่า เดี๋ยวผมกลับไป
Settings เราหนึ่งคอลัมน์หนึ่งหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวขอเอาใหม่ก่อนนะครับ
box สอง
ผมก็ไปที่
Folder Park off สองเจ็ด Settings เรา Settings Settings Window Additional Settings Grouping Show
อ่า setting ใหม่นะครับ ผมขออนุญาตให้ Shift Tab กลับมา
Set the date and time manually grouping Change button
Shift Tab Shift Tab อีก
Set time zone automatically toggle button not press
Set Time Zone Automatically เนี่ย ถ้าใครต่ออินเทอร์เน็ตไว้แล้ว ผมก็แนะนำให้ Space Bar เป็นเช็ค
Space press
อ่า แล้ว Shift Tab กลับ อีก
Set time automatically toggle button not press
Set Time Automatically เนี่ย ก็ Space Bar เป็นเช็คเหมือนกัน
Space unavailable press
อ่า เท่ากับว่า สอง ตัวนี้ครับก็คือ
Set time zone automatically toggle button press
Set Time Zone Automatically กับ Set
Set time automatically toggle button press
กับ Set Time Automatically เนี่ยสองตัวนี้ให้เช็คไว้นะครับ ถ้าใครมีอินเทอร์เน็ต เพราะว่าถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ย ก็ต้องมาเซตแบบ manual ก็คือเซตด้วยมือก็บอกวิธีการไปแล้ว และอย่าลืมไปที่
Set additional settings grouping show additional calendar in the taskbar combo box don't show additional Set time zone automatically toggle.
อ่า โอ้ เดี๋ยวนะครับ เมื่อเมื่อเราเช็คอย่างเงี้ย Sync Now จะไม่มีก็อาจจะต้องเข้ามาใหม่นะครับอ่าก็ใครเวลาไม่ตรงก็มาที่ปุ่ม Sync Now แต่ตอนนี้ Sync Now หายไป เอาเป็นว่านี่ก็เป็นเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของวันที่เวลา Time Zone นะครับ กับผมบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus กับ Windows สิบเอ็ด ใครที่ติดปัญหาเรื่องเวลาวันที่ก็มาเช็คแบบนี้ทั้งแบบมีอินเทอร์เน็ต และแบบจัดการด้วยมือเมื่อไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ลาไปก่อนแล้วครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดไปขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว